สวัสดีค่ะครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ ช่วงนี้เจอผลลัพธ์เดียวกันนั่นคือเจอสถานการณ์ถูกปิดกั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์หรือไม่ใช่ครีเอเตอร์ก็บ่นเหมือนกันนะคะว่าช่วงนี้ระบบ Facebook นะปิดกั้นมาก เขาไม่ให้เราเล่นฟรีๆแล้วค่ะ เขาไม่ให้เราโพสต์แล้วก็กลับเข้าบ้านนะแล้วก็ค่อยมาดูผลงานของตัวเองไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์หรือไม่เป็นครีเอเตอร์ถ้าคุณไม่ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน เขาปิดกั้นการโพสต์ของคุณก็คือให้คุณโพสต์ได้แต่ไม่ให้ใครเห็นนะคะบอกแล้วว่าเขาไม่ให้เล่นฟรีอีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็การมีปฏิสัมพันธ์สำคัญกว่าผู้ติดตามด้วยซ้ำนะคะ และปฏิสัมพันธ์ยังไงถึงจะได้ผลลัพธ์สูงสุดสำหรับผู้ที่ไปปฏิสัมพันธ์ แล้วก็ผู้ที่ได้รับนะปฏิสัมพันธ์นะคะ พยายามดูคลิปเพื่อนให้เข้าใจอะค่ะ เสียเวลานิดนึงนะคะ เราตั้งใจสัก 30 บ้านนะคะ แล้วได้กลับมาสัก 20 บ้านนี่คุ้มเกินคุ้มนะคะ ยังดีกว่าไปสวัสดีสวัสดี ทักทายทักทายอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่จดจำเราเผลอๆเขาไม่ตอบกลับเราด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่ทำคลิปเขาเหนื่อยนะในการคิดคอนเทนต์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องดูคลิปของเพื่อนและสรุปให้ได้ว่าเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วก็เม้นนะคะตามเรื่องราวที่เขาทำคลิป อย่างน้อยนะคะ เขาจะกลับหรือไม่กลับมาเราไม่รู้แต่ที่รู้ๆเขาหายเหนื่อยจากการทำคลิป เพราะว่ามีคนดูคลิปของเขาแล้วก็จับใจความแล้วก็สรุปคลิปของเขาได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ